สวัสดีครับเพื่อนๆ ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงงานพรานทะเลนะครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน ไก่ย่าง หมูย่าง แหนมย่าง สารพัดที่จะย่าง เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะฮะ ตัวนี้เป็นหัวใจใช่ไหมครับคุณพ่อค้า
ครับหัวใจฮะ
โอ้ขายยังไงครับ
ห้าบาท
ห้าบาทโอ้ไม้ใหญ่เลยนะตัวนี้ครับผม
ครับ นี่ครับมีหมูย่างครับ
อันนี้ตัวกลางนี่อะไรหัวใจ
อ่านี่ครับตับไก่เหมือนกันครับ
ตับไก่เหมือนกันตัวนั้นเป็น
ย่างสูตรสุโขทัย
หมูย่างครับ
อ๋อหมูย่างนะโอเค
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรคะเนี่ยคอหมูย่าง
คอหมูย่างครับ
โอ้โหนี่น่ารับประทานเลย
สูตรสุโขทัยนะครับ
สูตรสุโขทัยนี่ วันนี้เราพ่อค้าไหนขอดูหน่อยเตรียมมาเยอะไหม
อ่า เยอะครับนี่ไก่
อ๋อไก่เยอะ
อ่า นี่ก็พวกแหนมย่างก็มีครับ
อ๋อแหนมย่างนะเท่าไหร่ห้าบาทเหมือนกันโอเคสวัสดีคุณแม่ค้าด้วยนะครับนะครับตอนนี้ก็ที่ย่างเสร็จแล้วนะห้าบาทแหนมก็ห้าบาทตับห้าบาทหมูห้าบาทแล้วก็ไอ้นี่เขาเรียกโครง
ห้าบาทครับ
ซี่โครงไก่
ไก่ห้าบาทตัวนี้ก็ขึ้นมาใหม่ๆเลย
ครับ
ครับผมคุณแม่ค้าเดี๋ยวผมถามนิดนึงตรงเนี้ยอะไรครับเนี่ย
อันนั้นอันนั้นมี
ปลาร้าสับ
มีปลาร้าสับกับแจ่วปลาร้า
ราคายังไงครับ
สิบบาทจ้ะ
โอ้สิบบาทนะถูกนะวันนี้ก็ย่างกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้โรงงานยังไม่เลิกนะครับเพื่อนๆ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่เลิกเดี๋ยวถ้าเลิกแล้วคนจะลุมฮะอืมเอ๊ะขายตรงนี้ทุกวันไหมคุณพ่อค้า
ครับอยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วครับตรงนี้
โอ้ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วโอ้วันวันนี้จัดกี่ไม้ครับเนี่ย
ครับ ปูนหลายก็เป็นพันนะครับ
เป็นพันไม้นะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
คือร้านนี้ขายมานานแล้วนะ
ก็นานแล้วครับ
เอ๊ะขายตั้งแต่กี่โมงครับคุณพ่อค้า
ช่วงเย็นนี้ประมาณสามโมงเย็นครับถึงทุ่มหนึ่ง
สามโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับยกเว้นวันอาทิตย์
อ๋อยกเว้นวันอาทิตย์นะโรงงานหยุดใช่ไหม
ครับโรงงานหยุดครับ
โอเค นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเขามีแตงกวา มีพริกให้ด้วย
ฮะ
อันนี้แจกฟรีใช่ไหมครับคุณแม่ค้า
จ้าแจกฟรี
แจกฟรีนะครับ
อ๋อเราฟังคุณค่ะ
โอเคสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้ากันด้วยนะครับหน้าโรงงานพรานทะเลครับผมตรงนี้เรียกถนนอะไรครับเนี่ยพ่อค้า
วิเชียรโชฎกครับ
ตรงนี้เรียกถนนวิเชียรโชฎกนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะตรงไปขนส่งจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆตรงด้านนี้ก็มาจากมหาชัยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม
เข้ายูทูบดู การรายการ
อ่าคุณลูกค้าครับ มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับทุกวันครับ
ทุกวันเลยอ๋อแล้วติดใจอะไรที่นี่ครับ
ครับ ครับคอหมูย่างครับ
คอหมูย่างรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ และอย่างอื่นอร่อยไหมฮะ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราไม่ได้เตรียมนะครับเพื่อนๆคือมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับเพื่อนๆตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับผมหน้าโรงงานพานทะเลหรือโรงงานพงทิพย์เก่านั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่เลิกงานแล้วอย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันด้วยนะครับ ขายตรงนี้ทุกวันนะครับ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันครับผม
ไม่ครับ
อันนี้ข้าวเหนียวสองห่อครับ
อ่า
เป็นเท่าไหร่
คุณลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมครับ
นานๆเลย
อ๋อนานๆมาทีนะเดี๋ยวต้องมาอีกแน่เลยติดใจ
ขอบคุณครับ
อ่าตอนนี้คุณลูกค้าก็เลือกกันเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็ปิ้งกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม
เขาตักจะลองว่า จังหวะนี้ราดน้ำจิ้มเลย เป็นเท่าไหร่แล้ว
เป็นยี่สิบห้าค่ะ
แล้วก็นู่นเหรอ เอาอันนู้นเท่าไหร่ เอาอันนี้ เอาอันนี้สามสิบ
คุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้ประจำไหมครับ
ก็ผ่านถ้าผ่านก็แวะซื้อตลอด
อ๋อก็จะมาอุดหนุนประจำเลยไหมครับเป็นไงรสชาติร้านนี้
จ้ะ อร่อย
อร่อยนะราคาราคาถูกไหมฮะ
น้ำจิ้มอร่อย ถูกดีไหมห้าบาท
โอ้หายากนะฮะตอนนี้นะโอเคขอบคุณลูกค้ามากครับผมสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ค่ะ จ้า เท่าไหร่ละ ห้าห้า
คุณพ่อค้าครับเดี๋ยวพอจะบอกได้ไหมวันวันหนึ่งเราขายได้สักประมาณวันเท่าไหร่ครับ
อืมสัก ยังต่ำๆก็ยังไม่ได้ก็เจ็ดแปดพันนะครับถ้า
โอ้เจ็ดแปดพัน
ครับอย่างดีๆก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
โอ้ หมื่นกว่าบาทต่อวันนะครับโอ้โห
ครับแต่ช่วงนี้มันก็ตามเศรษฐกิจหน่อย
ครับผมโอ้ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเลยนะครับแล้วเป็นยังไงฮะครึ่งครึ่งไหมฮะกำไร
ครับ ก็ <laughs> หนึ่งสองครับ
เกือบไหมเกือบครึ่งไหม หนึ่งสอง
กำไรครับกำไรหนึ่ง
อ๋อหนึ่งต่อสองนะครับเพื่อนๆครับผมช่วงนี้ของแพงนะครับ
ของมันแพงหน่อย ครับ
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คนลุมเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ คุณลูกค้าเข้ามาซื้อกันบ่อยไหมครับ
ผ่านมาก็ซื้อครับ
เอาผ่านมาก็ซื้อนะ เป็นไงรสชาติร้านนี้เป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ
จ่ายจ่ายแย่ไหม
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณคุณพ่อค้า คุณแม่ค้าครับ อ่า
หมูย่างข้าวคอกนี่
โอเค จะฝากอะไรไหม ให้ลูกค้ามาซื้อหน่อย
ขอให้แวะไปผ่านมาถนนเส้นนี้ก็ขอให้มาอุดหนุนกันนะครับ
โอ
ราคาไม่แพงนะครับ
ครับผม
ห้าบาท
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพ่อคุณพ่อค้า คุณแม่ค้าที่มาถ่ายทำด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่องช่องอะไรนะ
เอาเราก็เข้าไปดูได้เลย
ดีนะ
นะ
ดี
เรื่องมาก่อนอะไรมาวะ